สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน แอดกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่า โคตรปังและโคตร inspire ของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเวราค่ะ เรื่องของเธอเนี่ยนะ ฟังแล้วต้องร้องว้าวแน่นอน เปิดมาในคลิปเวราสาวน้อยจากโปแลนด์บอกเลยว่าเธอมีความฝันอยากใช้ชีวิตต่างประเทศมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะ เมืองใหญ่ๆ อย่างนิวยอร์กที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง หรือโซลที่มีแต่โอปป้ากับไอดอลเกาหลี แต่สุดท้ายแล้วหัวใจของเธอเนี่ย ดันมาตกหลุมรักกรุงเทพซะงั้น ฟังไม่ผิดค่ะ กรุงเทพ เมืองที่เราอยู่กันนี่แหละ แล้วรู้ไหมว่ากว่าเธอจะตัดสินใจย้ายมา เธอมาเที่ยวเมืองไทยมาแล้ว สาม ครั้ง ครั้งที่ สาม เนี่ยแหละค่ะ ที่เธอรู้แล้วว่า ฉันต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ให้ได้ อุ้ยแอดฟังแล้วขนลุกซู่เลย แล้วนะความบ้าบิ่นก็เริ่มขึ้นในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ค่ะท่านผู้ชม เวรา เธอบินมาไทยอย่างเป็นทางการ โดยเริ่มต้นจากการมาพักอยู่กับเพื่อนร่วมห้องหนึ่งเดือน ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่า จริง ๆ แล้วเหตุผลที่เธอมาครั้งแรกคืออะไร เพื่อมางานกิจกรรมของซีและนูนิว กรี๊ดแอดก็ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับต่างชาติที่อินขนาดนี้ ระหว่างที่เธอมาแฟนคลับที่น่ารักของเราก็พาเธอไปเที่ยว และทำกิจกรรมต่างๆ จนเธอมีความสุขมาก พอถึงวันกลับ เชื่อไหมคะว่า เธอเกือบจะร้องไห้ที่สนามบิน มันเศร้าขนาดนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม เพราะเธอรู้ตัวแล้วว่า หัวใจของเธอได้ทิ้งไว้ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมคะ บางคนชอบความสงบเงียบในเมืองเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ แต่สำหรับเวราแล้วไม่เลยค่ะ เธอเป็นคนที่ไม่ชอบเมืองเล็กๆ ในโปแลนด์ที่อยู่ห่างจากวอร์ซอเลย เพราะมันทำให้เธอรู้สึกหดหู่และห่อเหี่ยวสุดๆ โดยเฉพาะตอนที่อากาศหนาวๆ เวราบอกว่าเธอชอบความคึกคักของเมืองใหญ่ๆ ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้โดดเด่นออกมา แต่เธอเป็นส่วนหนึ่งของเมือง และนั่นแหละค่ะทำให้เธอเลือกกรุงเทพ ถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองเป็นต่างชาติ แต่เธอก็ยังรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านจริง ๆ ท่านผู้ชมคะ และนี่คือฉากที่แอดอยากจะบอกว่าเวราบ้ามาก เธอตัดสินใจย้ายมาที่กรุงเทพ โดยที่ไม่มีแผนอะไรเลย ฟังไม่ผิดค่ะ ไม่มีเลยจริงๆ ไม่พอแค่นั้น ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่า เธอเรียนไม่จบด้วยนะ เพราะเธอยังมีวิทยานิพนธ์ปริญญาตรีด้านการจัดการที่ยังค้างอยู่ตั้งหลายปี แต่เพราะความหดหู่ที่ต้องกลับไปบ้านเกิด เธอจึงเขียนไปได้แค่สิบหน้า โอ้ยแอดฟังแล้วสงสารเลย แต่เวราก็ยังหวังว่าสักวันเธอจะเรียนจบให้ได้ค่ะ สุดยอดจริงๆ เริ่มต้นใหม่เพื่อสิ่งที่ดีกว่า หลังจากย้ายมาอยู่ได้ ห้า เดือน เวราเริ่มรู้สึกเครียดค่ะ เพราะเธอไม่ได้ทำอะไรเลย เธอบอกว่าในฐานะคนต่างชาติ เธอควรจะทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่ในประเทศไทยต่อไป จนตอนนี้เธอเริ่มเรียนภาษาไทยแล้ว นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอมีพลังใจที่จะตื่นนอนขึ้นมาทุกเช้า มันคือเป้าหมายหลักในชีวิตของเธอตอนนี้เลย แอดขอปรบมือดัง ๆ ให้เลยค่ะ แต่ยังไม่จบแค่นั้นค่ะท่านผู้ชม มีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เวราต้องอยู่ที่นี่อย่างน้อย สอง ปี นั่นคือการจัดฟัน เวราบอกว่าเธอไม่มั่นใจในรอยยิ้มของตัวเอง เพราะฟันไม่ค่อยสวย เธอเลยตัดสินใจว่า ฉันจะจัดฟันที่กรุงเทพนี่แหละ แล้วการจัดฟันนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เธอต้องอยู่เมืองไทยอย่างน้อย สอง ปี ท่านผู้ชมลองคิดดูสิคะ นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เป็นการบังคับให้ตัวเองต้องอยู่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ สุดยอดไปเลย บทสรุปที่บ้าบิ่น แต่สร้างแรงบันดาลใจ ในตอนท้ายคลิป เวราสรุปเรื่องราวของตัวเองว่า ฉันย้ายมาไทยโดยไม่มีแผนอะไรเลย และตอนนี้เธอสามารถอยู่ได้ด้วยวีซ่านักเรียน เธอบอกว่าเรื่องราวของเธออาจจะดูบ้าบิ่นไปหน่อย แต่ก็อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนได้ เวรายังสรุปบทเรียนชีวิตที่น่าสนใจมากว่า ชีวิตนั้นสั้น และมีเพียงเราเท่านั้นที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองได้ มาต่อกันเลยค่ะท่านผู้ชมที่น่ารัก แอดขอพาทุกคนไปติดตามชีวิตของสาวน้อยเวราต่อ หลังจากที่เธอตัดสินใจจัดฟันที่กรุงเทพ เพื่อให้ตัวเองมีเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เธอจะได้เจอกับกรุงเทพ ก่อนที่จะไปทำภารกิจที่เกาหลี เปิดมาในคลิป แอดก็อดขำไม่ได้ เวรามาในลุคแปลกตา เธอกำลังสวมหมวกกันน็อกอยู่บนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ท่านผู้ชมคงจะรู้กันดีนะคะว่า การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพเนี่ยมันรวดเร็วและตื่นเต้นขนาดไหน เวราทักทายผู้ชม พร้อมกับบอกว่าเธอกำลังจะเดินทางไปทำนัดหมายที่คลินิกจัดฟัน มันเป็นนัดสุดท้ายของเธอในครั้งนี้แล้ว เพราะหลังจากนี้ไม่กี่ชั่วโมง เธอจะต้องเดินทางออกจากประเทศไทย แอดฟังแล้วใจหายแทนเลยค่ะ ถึงแล้วว่าจะมีเวลาไม่มาก แต่เวราก็ใช้เวลาที่มีอย่างคุ้มค่าค่ะ หลังจากที่ทำนัดหมอฟันเสร็จเร็วกว่าที่คิด เธอก็รีบไปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเพื่อหาอาหารกลางวันค่ะ ท่านผู้ชมคะ เธอตั้งใจจะไปกินแกงกะหรี่ปลาแซลมอนที่เธอชอบมากๆ แต่กลับไม่มีขาย สุดท้ายเธอก็เลยต้องเปลี่ยนไปสั่งผักชุบแป้งทอดกับส้มตำ พอได้กิน เธอก็แสดงสีหน้าเจ็บปวดออกมา นั่นเป็นเพราะเธอเพิ่งจะปรับเครื่องมือจัดฟันใหม่นี่แหละค่ะ หลังจากนั้น เธอก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเที่ยวรอบเมืองกับเพื่อนค่ะ เวราถ่ายวิดีโอวิวทิวทัศน์ริมถนนที่เต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่อง พร้อมกับพูดว่า กรุงเทพ ฉันจะรักเธอตลอดไป ท่านผู้ชมคะคำพูดสั้นๆคำนี้มันเต็มไปด้วยความหมายจริงๆค่ะ เธอรักเมืองนี้มากๆ และในที่สุดก็มาถึงงานอีเวนต์ค่ะ เวรากับเพื่อนไปร่วมงานของนักแสดงคนดังภูวิน ที่วันแบงคอกเป็นครั้งที่สอง เธอบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากๆ ที่ได้เจอไอดอลที่ชื่นชอบ แอดเชื่อว่าการได้มาเจอนักแสดงที่รัก ในเมืองที่รัก มันคือความสุขที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเธอแล้วค่ะ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลากรุงเทพแล้วค่ะ เวลาเดินทางกลับไปยังสนามบิน เธอบอกว่านัดกับหมอฟันเป็นไปได้ด้วยดี เธอกังวลว่าหมอจะว่าที่เธอมาไม่ได้ทุกเดือน แต่หมอใจดีมากๆค่ะ บอกว่าไม่เป็นไร แค่มาทุกๆ สองถึงสาม เดือนก็พอ เวลายังดีใจที่ฟันหน้าของเธอก็เริ่มเข้าที่แล้ว บอกเลยว่าการตัดสินใจที่บ้าบิ่นในวันนั้น วันนี้มันได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ วิดีโอจบลงด้วยภาพที่เวรากำลังจะขึ้นเครื่องบินไปเกาหลี เพื่อไปเที่ยวกับคุณแม่ของเธอ เธอกล่าวขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนและติดตามการเดินทางของเธอมาตลอด เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชม เรื่องราวของเวราน่าประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ มันแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้จะไม่มี plan แต่ถ้าเราทำตามความฝัน ทุกอย่างจะไปได้สวยแน่นอน
ต่อจากตอนที่แล้ว ขออนุญาตนำท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวภาคต่ออันแสนประทับใจของสาวน้อยเวรากันเลยค่ะ คลิปนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะมันเป็นเหมือนไดอารี่ที่เวราถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะท่านผู้ชม เธอเริ่มต้นวิดีโอด้วยการแนะนำตัวเองว่า ฉันชื่อเวรา และตอนนี้ฉันได้กลับมาที่กรุงเทพแล้ว เธอพูดภาษาไทยด้วยนะ ถึงแม้จะนิดหน่อย แต่ก็ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าเธอดีใจขนาดไหน แอดฟังแล้วน้ำตาจะไหล และแล้ววิดีโอก็ตัดภาพไปที่สนามบินปูซานประเทศเกาหลีใต้ค่ะท่านผู้ชม ภาพที่เห็นคือเวราถือตั๋วเครื่องบินพร้อมกับกระเป๋าเดินทางสีชมพูสุด cute เธอยิ้มกว้างด้วยความดีใจและบอกว่าฉันได้ที่นั่งทั้งแถวเลย โอ้โห มันต้องเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ พอมาถึงประเทศไทยแล้วผ่านตมมาได้สำเร็จ เธอก็พูดด้วยความตื่นเต้นว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าได้มาอยู่ที่นี่จริง ๆ แล้วเธอก็ยิ้มให้กล้องพร้อมถามว่า ดูออกไหมว่าฉันมีความสุขขนาดไหน แอดบอกเลยค่ะว่า ดูออกมากๆ หลังจากเดินทางมาถึงที่พักในตอนกลางคืน เช้าวันรุ่งขึ้น เวรากับเพื่อนก็ออกไปเที่ยวกันค่ะ สถานที่แรกที่เธอไปคือ ศูนย์อาหารที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เธอบอกว่าที่นี่คือที่แรกที่เธอต้องมาทุกครั้งที่มาประเทศไทย ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะคะ ความรู้สึกของคนที่ตั้งใจกลับมาเพื่อจะกินของที่ตัวเองอยากกินให้ได้ เวราเลือกอาหารมังสวิรัติค่ะ เพราะครั้งก่อนที่เธอไปศูนย์อาหารที่จุฬา เธอทานเมนูนี้ไม่ได้ แต่ครั้งนี้เธอได้ทานแล้ว แอดรู้สึกดีใจแทนเธอจริงๆ แน่นอนว่ามาเมืองไทยจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยค่ะท่านผู้ชม ชาตรามือ เครื่องดื่มสุดโปรดของเวรา เธอรีบพุ่งตัวไปซื้อทันที และเธอก็พูดติดตลกกับกล้องว่า ชาอร่อยจนดูเหมือนเธอเจ็บปวดตอนดื่ม น่ารักไม่ไหว เธอยังบอกอีกว่าเธอชอบอากาศของกรุงเทพในช่วงนั้นมากๆ เพราะอากาศดี ไม่ร้อนจนเกินไป และแดดก็ไม่แรง มันเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอจริงๆค่ะ ท่านผู้ชมคะ เวราไม่ได้มาคนเดียวนะคะเธอมีนัดกับเพื่อนอีกคนชื่อชัย ที่เซ็นทรัลเวิลด์และจะไปเจอกันที่สยามสแควร์ เธอยังเล่าอีกว่าเธอได้เจอเพื่อนอีกคนชื่อคีราที่โปแลนด์เมื่อเดือนมกราคม และตอนนี้พวกเขาก็ได้มาเจอกันอีกครั้งที่กรุงเทพ มันเป็นความรู้สึกที่แปลกๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความสุขและตื่นเต้น เพื่อนนี่แหละค่ะ คือความสุขที่แท้จริง ในฉากสุดท้ายของวิดีโอ เวรากับเพื่อนเดินผ่านมาบุญครอง และเธอได้เห็นบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกใจหายเล็กน้อย ท่านผู้ชมจำได้ไหมคะว่า เธอมาไทยครั้งแรกเพราะนักแสดงคนดัง ใช่แล้วค่ะ โฆษณาที่เคยเป็นรูปของซีและนุนนิว ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว แม้เธอจะรู้สึกเสียดาย แต่แอดเชื่อว่าภาพความทรงจำที่สวยงามยังคงอยู่ในใจเธอเสมอแน่นอนค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่ตามติดชีวิตเวรามาหลายตอน วันนี้แอดมีเรื่องราวสุดพิเศษมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวที่อบอ้าวไปด้วยความอบอุ่นและหัวใจพองโต เพราะครั้งนี้สาวน้อยเวราของเราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ แต่เธอพาคุณแม่มาเที่ยวกรุงเทพด้วย <laughs> วิดีโอเปิดมาก็ฟินแล้วค่ะท่านผู้ชม มีภาพไฮไลท์ของทริปที่เวรากับคุณแม่นั่งรถไฟฟ้าบ้าง เห็นตัวเงินตัวทองในเมืองกรุงบ้าง โอ้ยแอดว่ามันน่ารักนะ และภาพกินข้าวในคาเฟ่สวยๆ จากนั้นก็ตัดมาที่ภาพเวราถือกระเป๋าเดินทาง พร้อมกับรอยยิ้มหวานๆ แล้วเธอก็ทักทายผู้ชมว่า แอดกลับมาที่กรุงเทพแล้ว แต่ครั้งนี้พาคุณแม่มาด้วย น่ารักมากเลยค่ะ และแล้วการเดินทางก็เริ่มต้นขึ้น เวรากับคุณแม่บินตรงมาจากยุโรปเลยค่ะ เวราถ่ายภาพบนเครื่องบินให้เราดู จนมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ท่านผู้ชมคงจะเคยเห็นใช่ไหมคะ สนามบินที่เต็มไปด้วยต้นไม้และน้ำตก สวยงามมากๆ ทั้งสองคนแวะกินเบอร์เกอร์คิงที่สนามบินก่อนจะเข้าเมือง พอได้เข้ามาในกรุงเทพ เวราก็ถ่ายวิวบนสะพานลอย ให้เราเห็นความคึกคักของเมืองหลวง เธอบอกว่าคุณแม่ชอบกรุงเทพมาก และชอบมาตั้งแต่ครั้งแรกที่มาแล้ว หลังจากนั้นพวกเธอก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปคาเฟ่บลูแทมป์ที่เวราหาข้อมูลมาค่ะ บรรยากาศในร้านดีมากๆเลย เวราบอกว่าคุณแม่ก็ชอบด้วย ทั้งสองคนสั่งอาหารมาแบ่งกันทาน แล้วเวราก็พูดออกมาว่า ฉันดีใจมากที่ได้กินอาหารกับคุณแม่ที่กรุงเทพ แอดฟังแล้วหัวใจมันพองโตตามเลยค่ะ มันคือความสุขเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่มากๆ มาถึงวันที่สอง เวรากับคุณแม่นั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองไปยูเนียนมอลล์ค่ะ เวราบอกว่าการมาที่นี่เพื่อทำเล็บเป็นเหมือนประเพณีประจำของพวกเธอทุกครั้งที่มาไทย น่ารักมากเลยค่ะ ทั้งคู่ทำเล็บลายคล้ายๆ กันที่ร้านเดิมด้วย แต่แล้วก็มีเรื่องให้ตื่นเต้น หลังจากทำเล็บเสร็จ ฝนก็ตกหนักมาก น้ำท่วมหน้าโรงแรมเลยค่ะ เวราบอกว่าจะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างหนีน้ำ แต่คุณแม่สุดแกร่งบอกว่า ไม่เป็นไร เดินลุยน้ำไปเลย โอ้โห แอดขอปรบมือให้คุณแม่เลยค่ะ หลังจากลุยน้ำท่วมมาแล้ว พวกเธอก็มาที่ป๊อปมาร์ทที่สยามสแควร์ค่ะ เวรากับคุณแม่ตื่นเต้นสุดๆ กับการแกะกล่องสุ่มลาบูบุ แล้วที่น่ารักไปกว่านั้น พวกเธอได้ตุ๊กตาที่คล้ายๆกันด้วย โชคดีสุดๆ ตกเย็นก็ไปทานอาหารไทยกันที่ร้านรสนิยมค่ะ พวกเธอสั่งส้มตำไก่ทอดกับแกงปู เวราบอกว่าคุณแม่ชอบอาหารไทยมากๆ ดูแล้วน่าอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ในตอนสุดท้าย เวราก็สัมภาษณ์คุณแม่ว่ารู้สึกยังไงกับทริปนี้ ท่านผู้ชมรู้ไหมคะ คุณแม่บอกว่าชอบกรุงเทพมาก และอยากกลับมาอีก แต่คราวหน้าจะอยู่นานๆเลย อย่างน้อยหนึ่งเดือน แถมคุณแม่ยังบอกได้ว่า ถึงแม้จะเจอน้ำท่วม แต่ก็ไม่เป็นปัญหา เพราะยังไงก็จะลุยน้ำไปเองอยู่ดี เป็นไงคะ คุณแม่น่ารักและแข็งแกร่งสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ เวราปิดท้ายด้วยความซาบซึ้งใจที่ได้ใช้เวลาดีๆ กับคุณแม่ในเมืองที่รัก และหวังว่าจะได้กลับมาเที่ยวด้วยกันอีก แอดฟังแล้วก็อยากกลับไปกอดคุณแม่เลยค่ะ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีประสบการณ์ดีๆ แบบนี้กับคุณแม่บ้างไหมคะ ลองมาแชร์ให้แอดฟังได้นะคะ